สวัสดีครับช่องโชคดีดอนยูทูปนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับบ่ายโมงตรงครับ30 มกราคม 2567 นะครับนำเรื่องผู้สูงอายุมาเล่าให้ฟังครับ ก่อนหน้านี้นะครับ มีการเสนอกฎหมายเข้าสภาผู้แทนราษฎรโดยภาคประชาชนนะครับโดยเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการ และเครือข่ายอื่นๆที่ร่วมกันเสนอร่างกฎหมาย เพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรออกกฎหมายให้ผู้สูงอายุได้บำนาญถ้วนหน้าเดือนละ 3,000 บาทนะครับ และสภาผู้แทนราษฎรก็ได้รับเรื่องนี้ไว้แล้วนะครับ ขณะนี้ถึงขั้นตอนไหนครับมีพี่น้องประชาชนสนใจอยู่นะครับ ส่วนเรื่องจะได้หรือไม่ได้อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าสภาผู้แทนราษฎรจะได้ออกกฎหมายไหมถ้าสภาผู้แทนราษฎรได้ออกกฎหมายและถ้าออกกฎหมายสำเร็จและประกาศใช้กฎหมายอันนั้นผู้สูงอายุจะได้ 3,000 แน่นอน แต่ว่าตอนนี้ถึงขั้นตอนไหน กว่าจะไปถึงขั้นตอนออกกฎหมายได้นั้นมันยังเหลืออีกหลายขั้นตอน วันนี้วันที่30 มกราคม 2567 นะครับ วันนี้ถึงขั้นตอนนี้ครับ ถึงขั้นตอนที่สภาผู้แทนราษฎร รับเรื่องที่ภาคประชาชนเสนอเรื่องนี้ไว้แล้วและตรวจสอบความถูกต้องในการเสนอกฎหมายแล้วว่าถูกต้องและเป็นไปตามรัฐธรรมนูญตรวจสอบรายชื่อผู้ลงชื่อสนับสนุนกฎหมาย 40,000 กว่ารายชื่อนะครับล่าสุดวันนี้ถึงขั้นตอนนี้ครับ ล่าสุดนะครับสภาผู้แทนราษฎรได้เปิด รับฟังความคิดเห็นต่อร่างพระราชบัญญัติ นี้นะครับตามมาตรา 77 ของรัฐธรรมนูญ ท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะ ไปแสดงความคิดเห็นต่อร่างพระราชบัญญัตินี้ ก็สามารถ กดเข้าที่ลิงก์เราจะแนบลิงก์ ไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ท่านผู้ชม เข้ากดเข้าไปนะครับ เขาเปิดรับฟังความคิดเห็นต่อร่างกฎหมายนี้ตั้งแต่วันที่ 23 มกราคม 2567 ไปจนถึง วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ รายละเอียดท่านผู้ชมไปกดดูลิงก์ที่ 2 นะครับ กดดูลิงก์ที่2เนี่ยเป็นเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัตินี้ที่สภาผู้แทนราษฎรรับเรื่องเอาไว้แล้วและกำลังเปิดให้ แสดงความคิดเห็นนะครับ ก็อยู่ที่ลิงก์ที่ 2 มีรายละเอียดให้อ่านและดาวน์โหลด เกี่ยวกับ ร่างพระราชบัญญัตินี้ดาวน์โหลดมาอ่านได้ว่าคืออะไรนะครับเสร็จแล้วก็ สามารถกดเข้าแสดงความคิดเห็นได้ โดยเราจะแนบลิงก์รายละเอียดนี้ไว้ที่ลิงก์ที่ 2 ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ ส่วนลิงก์ที่ 1 นั้น ส่วนลิงก์ที่ 1 กดเข้าไป ตอบแบบสอบถามและแสดงความคิดเห็นได้เลย นะครับ จะมีรายละเอียดอยู่ลิงก์ที่ 1 กดเข้า แสดงความคิดเห็น นะครับ ส่วนในลิงก์ที่ 2 ที่อยู่ในคอมเมนต์แรกเหมือนกันเนี่ย เป็นรายละเอียดที่ท่านอยากศึกษาดูนะครับ ก็เข้าไปศึกษาดูได้นะครับ ลิงก์ที่ 1 ตอบแบบสอบถามและแสดงความเห็นได้เลยนะครับ เกี่ยวกับร่างกฎหมายนี้นะครับ นี่แหละครับล่าสุดถึงขั้นตอนนี้นะครับ ถึงขั้นตอนนี้ ส่วนเมื่อพ้นวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 ไปแล้วจะเป็นขั้นตอนอะไร เราก็จะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเป็นระยะระยะครับ สวัสดีครับ